สวัสดีค่ะ และนี่คือ My doctormate นะคะ อาณาจักรเฟอร์นิเจอร์คลินิกที่ส่งได้ทั่วประเทศ และแน่นอนค่ะ วันนี้แปลกตาไปนะคะ เพราะปกติเนี่ยเวลาที่ยิ้มจะมาแนะนำตัวเฟอร์นิเจอร์สำหรับลูกค้าในคลินิก หรือว่าในโรงพยาบาลหรือศูนย์ดูแลนะคะ ผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงวัยเนี่ยโดยปกติเนี่ยสิ่งที่ยิ้มจะมาแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของตัวเคาน์เตอร์ต้อนรับ เคาน์เตอร์คุณพยาบาล ตู้จัดยา ตู้เก็บเวชระเบียนต่างๆนะคะ วันนี้ยิ้มมากับสินค้าที่ไม่ใหม่ แต่เรียกได้ว่ามีโอกาสมาแนะนำไม่บ่อยนักนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสินค้าชิ้นใหญ่นะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีโอกาสนะคะ มาอยู่ในสตูดิโอแห่งนี้ แต่ว่าวันนี้นะคะยิ้มได้ยกมาไว้ตรงนี้แล้วอาจจะไม่ได้ยกด้วยตัวเองนะคะ มีทีมงานยกให้นะคะ เพราะหนักมาก ก็อยากให้คุณลูกค้านะคะ ตั้งใจฟังนิดนึงละกัน เพราะว่าน่าจะเกิดไอเดียได้ วันนี้เขาเรียกว่าวันนี้ในคลินิกของเราในโรงพยาบาลของเราอาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องมีตู้ใบนี้ หรือไม่เคยมีตู้ Locker พอฟังแล้วอาจจะรู้สึกได้ว่าช่วยจัดระเบียบอะไรได้บางอย่าง แล้วก็ช่วยให้เกิดความเรียบร้อยบางอย่างขึ้นได้ในคลินิกนะคะ ยังไงก็ตั้งใจมานำเสนอแบบนี้แล้วก็ขอให้คุณลูกค้านะคะ ติดตามแล้วก็ตั้งใจฟังไปด้วยกันเลยนะคะ วันนี้ตู้ใบนี้ต้องบอกว่าเป็นตู้ Locker หนึ่งในหลาย ๆ รุ่นนะคะ ที่เราสามารถที่จะทำจำหน่ายลูกค้าคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลได้ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นนะคะ มันเหมาะที่จะเป็นใช้งานภายในคลินิก หรือว่าภายในของเรา ยิ้มแนะนำอย่างนี้ค่ะ ด้วยตัวตู้เนี่ยโดยปกติเราจะเห็นตู้ Locker ที่จะมีบานตู้เยอะๆเนาะบานตู้เต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยรุ่นนี้นะคะ จุดเด่นก็คือด้านล่าง ยิ้มขอไปที่ด้านล่างเลยนะคะ ตัวตัวตู้ใบนี้นะคะ จุดเด่นจะอยู่ที่ฟังก์ชันด้านล่างที่เราทำให้มันสามารถเป็นช่องโล่งๆ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยยืดหยุ่นในการที่จะเก็บของนั่นเอง อาจจะเป็นของที่ หยิบใช้บ่อย อาจจะเป็นของที่สำหรับผู้มาติดต่อ อาจจะไม่ได้เป็นของเราโดยตรง หรือเป็นของที่เกี่ยวกับเราโดยตรง อันนี้ก็เลยจำลองนะคะ วางเป็นรองเท้า สมมุติว่าตัวตู้เนี่ยอยู่ภายในคลินิกของเราอยู่หรืออยู่ในห้องด้านในอะไรอย่างเงี้ย หรืออยู่ด้านหน้านะคะ ในโซนที่ต้อนรับผู้มาติดต่อ เราก็สามารถที่จะให้ตัวตู้เนี่ยวางอยู่ในจุดที่เป็นทางเข้าหรือว่าอะไรเงี้ย เพื่อให้ผู้มาติดต่อถ้าเราต้องการให้เขาสับเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าที่ใส่ภายใน เป็นรองเท้าที่ใส่เฉพาะโซนห้องนี้แอเรียนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเราก็เลยจำลองนะคะ วางรองเท้า สามารถที่จะเป็นจุดจุดหนึ่งนะคะ ให้ความสะดวกสบายแล้วก็ให้ความเป็นระเบียบ สมมุติว่าในเอ่อเขาเรียกว่าทางเข้าของห้องบริเวณนี้ หรือว่าแอเรียบริเวณนี้เรามีความรู้สึกว่าต้องการให้เขาเปลี่ยนรองเท้าใส่เข้ามาเพื่อความสะอาดหรือว่าเพื่อการจัดสรรอะไรบางอย่าง บางที ถ้าเกิดว่ามีรองเท้าวางอออยู่ด้านหน้าประตูบางทีมันก็อาจจะขาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมไปถึงในเรื่องของฝุ่นละอองต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแอเรียให้เราเก็บขึ้นไปแบบนี้อย่างเรียบร้อยนะคะ เวลาเรามองมาเนี่ยมันก็ยังเป็นระเบียบเรียบร้อย มองมาแล้วเออคลินิกยังดูแบบ มีความรู้สึกว่าสวยสะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยแบ่งเอาไว้สองชั้นด้านล่าง ทีนี้มาดูด้านบนดีกว่า จริงๆต้องต้องบอกแบบนี้ค่ะ ว่าเวลาที่เป็นตู้ Locker เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยช่องเก็บของเยอะมาก แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยตัวช่องเก็บของนะคะ เราดีไซน์ให้มันมีความสูงขึ้นมานิดนึง เพื่อยืดหยุ่นในการที่จะเก็บของไว้ด้านในต่างๆ นานานะคะ ยิ้มให้ไอเดียแบบนี้ค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ อย่างตัวยิ้มเองนะคะ เวลาไปที่โรงพยาบาลสมมุติว่ายิ้มไปที่โรงพยาบาลเนี่ยหลายครั้งก็สมมุติว่าเราจะไปหาคุณหมอเนี่ยก็จะมีห้องให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อเตรียมที่จะให้คุณหมอตรวจเรานู่นนั่นนี่ถ้าพูดกันตรงๆนะคะ ก็จะมีห้องให้ยิ้มเปลี่ยนเสื้อผ้าเนอะมีห้องให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้า ซึ่งก็จะมีเป็นตู้ Locker เป็นบานๆแบบนี้ ก็จะเป็นห้องห้องนึงที่ไม่ได้ใหญ่มากนัก แล้วก็มีช่องต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปไว้ในห้องที่รองรับเอาไว้ให้คนไข้ใช้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ เพราะว่าในแต่ละช่องอะค่ะก็จะมีกุญแจนะคะ แบบนี้เลยสามารถที่จะให้คนไข้เนี่ยเก็บของใช้ส่วนตัวเก็บเสื้อผ้าที่เอ่อเปลี่ยนหรือบางทีต้องการให้เขาเก็บกระเป๋าเอาไว้ก่อน แยกตัวของที่เขาสัมภาระของคนไข้นะคะ สามารถเก็บไว้ในนี้ได้ก่อน เพื่อว่าจะได้เตรียมตัวไปตรวจไปที่ห้องตรวจอื่นๆนะคะ ซึ่งเวลาเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะล็อกกุญแจได้ตรงนี้ก็ทำให้คนไข้หรือว่าผู้มาติดต่อเนี่ยรู้สึกได้ว่าทรัพย์สินที่อยู่ภายในตู้นี้ปลอดภัยไม่ต้องกังวลในการที่จะฝากไว้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็จะเป็นของส่วนตัวของเขาที่เขาสามารถล็อกแล้วก็จัดการด้วยตัวเอง เขาจะมาเปิดก็ต้องใช้กุญแจของเขาเองนั่นเองนะคะ และในแต่ละหนึ่งบานตู้จะมีกุญแจให้ทั้งหมดสองดอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลานะคะ เจ้าหน้าที่แอดมินก็เก็บไว้หนึ่งดอก แล้วก็ทำเป็นพวงกุญแจเล็กๆน่ารักนะคะ ติดเอาไว้ที่หน้าบานตู้อีกหนึ่งดอกให้สำหรับผู้ใช้งานนั่นเองนะคะ อันนี้คือในแง่ของถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะเตรียมเอาไว้อยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของคนไข้ แต่ในขณะเดียวกันสมมุติว่าภายในคลินิกของเราเนี่ยมีเจ้าหน้าที่หลายท่าน แล้วเราต้องการการเขาเรียกว่าต้องการการจัดการเรื่องสัมภาระเรื่องของต่างๆ ให้มันมีระเบียบขั้นสุด เพราะเรามีความรู้สึกว่าต้องการรักษาความเป็นระเบียบที่สุดภายในคลินิกของเราภายในโรงพยาบาลของเราให้คนที่มาติดต่อรู้สึกว่าแบบมันเรียบร้อยอะเคยไหมคะแบบเข้าไปในคลินิกในโรงพยาบาลในสถานที่อะไรสักที่หนึ่งแล้วมีความรู้สึกเรียบร้อยจังเลยสุดๆเลยอะโต๊ะทำงานเรียบร้อยเจ้าหน้าที่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ภายใต้ความเรียบร้อยอะค่ะคนทุกคนต้องมีสัมภาระอย่างน้อยๆก็กระเป๋าที่มาทำงานอย่างน้อยๆก็อาจจะเป็นกระเป๋าอาหารกลางวันอย่างน้อยๆก็อาจจะเป็นเป้เป็นของใช้ส่วนตัวต่างๆนานานะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ของเราสามารถที่จะเก็บของส่วนตัวของเขาได้มี Locker ของใครของมันที่เขารู้สึกได้ว่าเก็บอยู่ในนี้ปลอดภัยเขาจะเอาของออกก็ต้องมาเอาออกด้วยตัวเองมาไขกุญแจด้วยตัวเองมันก็จะทำให้ภายในคลินิกของเราอะค่ะมันเป็นระเบียบมากขึ้นพนักงานของเราทุกๆคนเจ้าหน้าที่ของเราทุกๆคนนะคะสามารถที่จะวางใจและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างแบบเต็มความสามารถเต็มประสิทธิภาพไม่ต้องกังวลแบบ กล้องจะหายไหมอะ อาหารกลางวันที่เอามาจะมีใครแอบเอาไปกินไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าวางใจได้ในเรื่องความปลอดภัยของสัมภาระต่างๆนะคะ เนี่ย อ่าเจ้าหน้าที่ผู้ชายก็อาจจะมีหมวกกันน็อกที่ถ้าวางเอาไว้ที่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถก็กังวลว่าจะหายไหมกังวลว่าเออตกตกเย็นนี่จะต้องไม่มีหมวกกันน็อกกลับบ้านไหมก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นึกออกไหมคะเรามี Locker ให้เจ้าหน้าที่ของเราไม่ว่าหญิงหรือว่าชายหรือว่าใครก็ตามนะคะสามารถที่จะเก็บของไว้ตรงนี้ได้เวลาที่เขาปฏิบัติหน้าที่เขาก็หมดความกังวลตรงนี้ไปได้ทั้งความเรียบร้อยภายในแล้วก็ได้เขาเรียกว่าแบบตัดความกังวลของคนทำงานออกไปได้เลยนะคะแต่เวลาไปอยู่ในคลินิกก็มีอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนค่ะว่าต้องสวยงามตกแต่งภายในคลินิกของเราได้ตัวตู้วันนี้นะคะเป็น Locker ที่ขนาดไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กเดี๋ยวยิ้มขออนุญาตบอกขนาดนิดนึงเผื่อคุณลูกค้าเนอะก็จะได้ลองวัดดูว่าเฮ้ยพื้นที่ใต้บันไดของเราพอจะวางได้ไหมมุมข้างประตูทางเข้าของเราห้องนี้น่าจะวางได้หรือว่าแผงกำแพงที่อยู่ในห้องประชุมของเราที่มันโล่งอยู่อาจจะพอวางได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาใช้พื้นที่ไม่ได้เยอะใช้พื้นที่แค่หนึ่งเมตรเท่านั้นค่ะ แนวนี้นะคะความยาวตรงนี้อยู่ที่หนึ่งเมตรส่วนความสูงจากพื้นไปจนถึงด้านบนอยู่ที่สองเมตรนั่นเองนะคะก็จะเป็นความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรความลึกแนวนี้ อยู่แค่สี่สิบเซนเท่านั้นเองนะคะหนึ่งร้อยคูณสี่สิบแล้วก็คูณสองร้อยนะคะเพราะฉะนั้นจะมีขนาดความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยความลึกสี่สิบแล้วก็สูงขึ้นไปสองเมตรนั่นเองนะคะลองไปดูว่าพื้นที่ที่เราวางเอาความยาวเป็นหลักก็ได้ ยาวแค่เมตรเดียวอ่ะพอจะมี area ที่วางได้ไหมแล้วก็สูงขึ้นไปสองเมตรนั่นเองนะคะและเติมเต็มความสนุกเมื่อเราได้พื้นที่ที่จะวางตัวตู้ Locker ใบนี้แล้วหาแล้วเล็งแล้วโอเคฉันจะวางอยู่ตรงนี้คุณหมอจะวางอยู่มุมนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วอันนี้มองมาอาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้ตู้ Locker คุณยิ้มเรียบร้อยมากตู้ Locker คุณยิ้มแบบ เรียบร้อยมากถ้าจะทำให้มันรู้สึกสวยสนุกหรือว่าพอจะมีอะไรให้มันดูมีมิติได้ไหมจริงๆอันนี้คือเป็นความตั้งใจที่ลูกค้าเลือกเป็นลายไม้ล้วนทั้งใบเลยจริงๆแล้วพอถึงเวลาเดี๋ยวยิ้มลองยกตัวอย่างนะคะเดี๋ยวยิ้มขออนุญาตขึ้นรูปนะคะเวลาไปอยู่ในคลินิกจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะอยากทำให้มันแบบ soft ลงมาดูสวยงามลงมาดูพาสเทลลงมาสามารถที่จะเลือกหน้าบานตู้ได้นะคะเลือกสีหน้าบานได้ว่าเออเอาเป็นแบบตัว body เป็นสีขาว body เป็นลายไม้อ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หน้าบานเป็นสีสันอย่างตัวอย่างที่เราเป็นภาพตัวอย่างก็เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะยิ้มยกตัวอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบางครั้งมันก็สามารถที่จะสร้างมิติได้อันนี้คือตัวอย่างอย่างเช่นแบบบางทีเราอาจจะเอาตัว body ตู้ทั้งหมดเป็นสีขาวก็ได้แล้วก็ทำบานตู้เป็นลายไม้ในยิ้มยกตัวอย่างมาให้นะคะก็จะเป็นลายไม้สองลายมีเข้ม เข้มอยู่ไหนมีเข้มมีอ่อนนะคะมีเข้มมีอ่อนนะก็สามารถเลือกได้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นคลินิกที่มีความรู้สึกว่าต้องการสีสัน ก็สามารถที่จะเลือกได้อย่างตัวอย่างรูปที่ขึ้นมาเป็นสีฟ้าอ่อนก็จะประมาณนี้ค่ะ สีจริงประมาณนี้นี่คือตัวอย่างสีเหลืองเนาะสีเหลืองแล้วก็สีฟ้ายิ้มยกมาเป็นตัวอย่างจริงๆแล้วเฉดสีที่จะเอามาทำตัวตู้ Locker ได้เนี่ยยังมีอีกหลายเฉดสีเลยนะคะแต่ว่าลูกค้าลองทักเข้ามาก็แล้วกันนะคะในช่องทางไลน์ยิ้มจะได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้แต่สิ่งที่ตั้งใจจะมาบอกวันนี้ก็คือเรามีไอเดียมีสินค้าที่อยากจะบอกลูกค้าใน My doctormate เหลือเกินว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในคลินิกของเรานอกจากตู้จัดยาตู้เก็บเอกสารตู้เก็บเวชระเบียนแล้วเนี่ยจริงๆแล้วการสร้างความเรียบร้อยแล้วก็ความสวยงามเวลาที่ผู้คนมาติดต่อเรารวมไปถึงจัดระเบียบภายในของเราเองให้กับพนักงานของเราเนี่ยตู้ Locker ก็เป็นอีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์เลยค่ะที่สามารถที่จะสรรสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เติมเต็มความสะดวกความสบายใจของพนักงานเราได้เอาของส่วนตัวเอาของมีค่าเก็บไว้ในนี้ล็อกด้วยตัวเขาเองเก็บกุญแจด้วยตัวเขาเองและระหว่างวันให้เขาได้ปฏิบัติหน้าที่แบบจนเต็มความสามารถโดยไม่มีความกังวลใดๆในเรื่องของใช้ส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราพอจะมีพื้นที่และเราอ่ะพบเจอปัญหาถึงความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆนานานะคะให้ตัวตู้ Locker นะคะไปตอบโจทย์อีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ภายในคลินิกของคุณได้เลยเพราะตัวเฟอร์นิเจอร์ที่มาจาก My doctormate คุณก็ไม่จำเป็นต้องประกอบคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีทักษะการช่างใดๆนะคะคุณสั่งตู้หนึ่งใบ ก็ไปหนึ่งใบแบบนี้ไม่ได้แบบมาเป็นชิ้นเป็นอะไรต้องมาประกอบไม่ต้องกังวลต่อให้คุณอยู่ที่ไหนก็จะส่งไปเป็นตู้ทั้งใบแบบนี้เลยนะคะเราจะแพ็คห่อไปให้อย่างดีไม่ว่าคุณอยู่จังหวัดอะไรก็ตามวันนี้ My doctormate ตั้งใจมากๆนะคะที่จะมาแนะนำสินค้าในหมวดประเภทตู้ Locker แล้วก็หวังว่าตัวตู้ใบนี้จะเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นจุดกำเนิดไอเดียแต่ถ้ามีความรู้สึกว่า โอ้ไอเดียดีมากเลยอะแต่พนักงานเยอะเรามีหลายรุ่นมากนะคะที่อาจจะมีบานตู้เยอะกว่านี้หรือว่าไม่จำเป็นต้องมีช่องด้านล่างเน้นเก็บของเป็นบานตู้ทั้งหมดเต็มพื้นที่ก็มีให้คุณเลือกคุณสามารถเข้าไปเลือกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มายด็อกเตอร์เมท ดอท คอม นะคะเกือบลืมชื่อเว็บไซต์ตัวเอง <laughs> โอเคค่ะตามข้อมูลด้านล่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ เบอร์โทรศัพท์นะคะเอ่อเว็บไซต์ต่างๆนะคะวิธีการที่จะติดต่อเราได้เร่งด่วนที่สุดคือช่องทาง ไลน์ ก็จะมีแค่วันนี้นะคะที่มาไลฟ์สดอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะหรือสามารถโทรเข้ามาได้เลยวันนี้นะคะทีมงาน My doctormate และตัวตู้ Locker ใบนี้นะคะต้องเรียกว่าต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามีสินค้าที่มีความรู้สึกว่าจะทำให้ภายในคลินิกของคุณสมบูรณ์แบบมากขึ้นด้วยเฟอร์นิเจอร์ง่ายๆจาก My doctormate ยิ้มจะพามาแนะนำให้คุณได้รู้จักในช่องทางนี้อีกครั้งวันนี้ทีมงาน My doctormate แล้วก็ตัวยิ้มเองต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ